การที่เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องของขยะเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้ จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะคะ ทั้งส่วนของประชาชน ภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนค่ะ
ครับ
มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขาได้ให้ความรู้สนับสนุนประชาชนนะคะ เอาขยะเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าสร้างมูลค่าได้มากมายนะคะ ติดตามรายละเอียดกันจากคุณสถาพรอนุกูลทีมข่าวการเมืองค่ะ
ไข่เจียวน่ารับประทานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นผลมาจากการใช้แก๊สหุงต้ม ที่นำมาจากบ่อหมักก๊าซชีวภาพ นอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายต่อครัวเรือน ยังสามารถลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในชุมชน ที่บ้านแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มรณรงค์คัดแยกขยะภายในครัวเรือน ก่อนต่อยอดเพิ่มมูลค่า แปลงเป็นสินค้าชุมชน
ทุกอย่างต้องเริ่มที่ที่ตัวเราก่อน พี่ทำเพราะว่าพี่ชอบ คือถ้าขายได้นี่คือกำไรเลย คืออยากให้ทุกคนคิดแบบนั้นขยะในสังคมก็จะลดน้อยลงมาก
การจัดการแหล่งชุมชนย่านตลาดสด ใช้วิธีการจัดเก็บขยะเปียกและเศษอาหาร ที่หลายคนอาจมองเป็นของเหลือทิ้ง แต่กลับเป็นอาหารอันโอชะของพวกสัตว์เหล่านี้ แม้มูลสัตว์ที่ได้ก็ยังมีประโยชน์ เป็นปุ๋ยชีวภาพ ใช้สำหรับการเกษตรภายในชุมชน ความเป็นระเบียบสะอาดตาของชุมชนแห่งนี้ เกิดจากการคัดแยกขยะแทบทุกครัวเรือน ก่อนนำจำหน่ายที่ศูนย์จัดการขยะชุมชน หวังสร้างรายได้ ใครหลายคนอาจจะมองข้ามขยะเหล่านี้นะครับ แต่ที่นี่ขยะมีราคาสามารถแปลงเป็นพลังงานนำกลับมาใช้ภายในชุมชน
เมื่อก่อนนี้มันทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วดูแม้แต่ เศษของที่เราไม่ใช้แล้วแล้วมันก็เกะกะไปหมดแล้วทางสภาตำบลเขาก็มาเก็บ เก็บไปแล้วเราก็ไม่สบายใจที่ว่าต้องไปเสียค่าทิ้งขยะ ปีละหลายแสนบาทนะครับตรงนี้ประหยัดงบประมาณ
ขยะที่ได้จากการรับซื้อถูกแปรสภาพกลายเป็นถ่านอัดแท่งจำหน่ายเป็นสินค้าวิสาหกิจชุมชน ส่วนที่เหลือทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ แจกจ่ายชาวบ้านในพื้นที่ตามพื้นฐานชุมชนเกษตรกรรม
เมื่อก่อนมีปัญหา เรื่องการจัดการขยะได้ไปศึกษาดูงานเครือข่ายนะฮะก็ มาอบรมให้ชาวบ้าน รู้จักการคัดแยกขยะจากครัวเรือนเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการ
ชุมชนปลอดขยะแห่งนี้ สะท้อนวินัยของชาวบ้านที่ร่วมรับผิดชอบต่อสังคม เพราะปัญหาขยะส่วนหนึ่ง เกิดจากน้ำมือของพวกเราทุกคน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้สองมือ เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณขยะ นพพลธนเสนถ่ายภาพ สถาพรอนุกูล ทีมข่าวการเมือง รายงาน